Hello, good morning every student. สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้กลับมาพบครูปุ๊กนะคะ กันในวันศุกร์ที่ 8 ตุลาคมนะคะ วันนี้จะเป็นวันสุดท้ายแล้วนะคะ ในการทบทวนเนื้อหาที่เราจะต้องสอบกันนะคะเด็กๆตั้งใจทบทวนเนื้อหากันหรือยัง พร้อมไหมคะ ข้อสอบรอบนี้นะคะ ถ้าเด็กๆดูคลิปที่ครูปุ๊กทบทวนให้เด็กๆจะทำข้อสอบได้แน่นอนค่ะ เพราะข้อสอบนี้จะอยู่ในคลิปหมดเลยนะคะ ถ้าเด็กๆตั้งใจฟังและดูให้ดี โอเคไหมคะ พร้อมที่จะไปทบทวนเนื้อหากันหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ นะคะ เรื่องแรกที่เราจะทวนในวันนี้ก็คือการใช้ this และ that เพื่อแสดงความใกล้และไกลของสิ่งของที่เราพูดถึงนะคะ ก็เริ่มต้นด้วยคำว่า this เลยนะคะ คำนี้จะอ่านว่า this นะคะ ก็คือนะคะ ใช้กับตำแหน่งใกล้นะคะ แต่ไม่ได้แปลว่าใกล้นะคะ this แปลว่านี้นะคะ แต่จะใช้กับตำแหน่งที่อยู่ใกล้นะคะ ส่วนคำที่สอง that that นะคะ ไม่แปลว่านั่นหรือนั้นนะคะ ใช้กับตำแหน่งไกลค่ะ ใช้กับตำแหน่งไกลนะคะ เพราะฉะนั้น this กับ that จะเกี่ยวข้องกับคำถามอย่างไรนะคะ ที่เราจะใช้ในการทำข้อสอบเราไปดูกันค่ะ กรณีแรกนะคะ เป็นการถามประโยคคำถามที่ขึ้นต้นด้วย what นะคะ คำถามก็จะมีอยู่ 2 กรณีก็คือ what is this นะคะ หมายถึงนี้คืออะไร ใช้ถามสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวเราว่าคืออะไรนะคะ ส่วนคำถามที่ 2 ก็คือ what is that หมายถึงนั้นคืออะไร ใช้ถามสิ่งที่อยู่ไกลว่าคืออะไรนะคะ รูปประโยคคำตอบนะคะ ก็จะตอบว่า it is a หรือ an นะคะ ก็ a กับ an นะคะ จะใช้นำหน้าคำนามที่ขึ้นต้นนะคะ มีพยัญชนะกับสระ เพราะฉะนั้นครูปุ๊กก็จะให้ไว้ 2 แบบก็คือ it is a และ it is an นะคะ โดยการตอบชื่อสิ่งที่เราต้องการอยากจะรู้ลงไปหลังจากที่เราถามว่า what is this หรือ what is that นะคะ ทีนี้เรามาดูตัวอย่าง สมมุติครูปุ๊กให้ภาพหนังสือ แต่เราไม่รู้ว่าภาพนี้คือหนังสือนะคะ แต่ตำแหน่งชี้ใกล้ก็จะได้คำถามว่า what is this นะคะ คำตอบก็จะตอบว่า it is a book ว่าสิ่งสิ่งนี้คืออะไร ก็จะใช้คำถามว่า what is this นะคะ คำตอบก็จะระบุมาเลยว่าคืออะไร ตัวอย่างที่2นะคะ ก็เปลี่ยนจากตำแหน่งใกล้เป็นตำแหน่งไกล และอยากจะรู้ว่าสิ่งสิ่งนั้นคืออะไรก็จะใช้คำถามว่า What is that นะคะคำตอบก็จะเป็น It is a book เช่นกันนะคะ ใช้ book ก็คือจากภาพเลย book ก็คือหนังสือภาพก็เป็นหนังสือ เปลี่ยนที่คำถามเท่านั้นเองนะคะว่าถ้าตำแหน่งใกล้คืออะไรก็จะใช้ถามว่า What is this ถ้าตำแหน่งไกลคืออะไร ก็จะถามว่า What is that นะคะอ่ะทีนี้เดี๋ยวเราไปดูกรณีที่2นะคะ กรณีที่2นะคะ ที่เด็กๆจะต้องสอบ กรณีที่2เป็นการถามที่ขึ้นต้นด้วย is ก็คือตอบคำถามด้วย yes no question นะคะ yes no รูปประโยคคำถามก็จะมีนะคะ is this a หรือ an เป็นการถามเพื่อความไม่แน่ใจนะคะคำถามจะลงท้ายว่าใช่หรือไม่ใช่นะคะ Is this a หรือ an ก็คือชื่อสิ่งของหรือนี้คือใช่หรือไม่ใช่นะคะ ก็จะใช้ถามสิ่งที่อยู่ใกล้ว่าใช่หรือไม่ใช่นะคะประโยคคำถามในกรณีที่2นะคะ ที่จะใช้ถามเพื่อความไม่แน่ใจว่าใช่หรือไม่ใช่นะคะ อีกประโยคนึงก็คือ is that a หรือ an นะคะก็ถามชื่อสิ่งของลงไปที่เราเห็นนะคะว่าใช่หรือไม่ใช่นะคะ ประโยค is that นี้นะคะจะหมายถึงนั้นคือนะคะสิ่งที่เราถามสิ่งที่เราอยากจะรู้ว่าใช่หรือไม่ใช่ แต่ is that นี้นะคะจะใช้ถามสิ่งที่อยู่ไกลนะคะถามสิ่งที่อยู่ไกลว่าใช่หรือไม่ใช่นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างนะคะของรูปประโยคคำถามและรูปประโยคคำตอบกันค่ะค่ะเด็กๆเรามาดูต่อนะคะในส่วนของตัวอย่างนะคะครูปุ๊กให้ภาพดินสอหนึ่งภาพนะคะ แล้วก็ตำแหน่งชี้ใกล้นะคะ แต่เราต้องการอยากจะถามภาพภาพนี้ว่าใช่หรือไม่ใช่นะคะ เราดูรูปประโยคนะคะ รูปประโยคก็ถามว่า is this a pencil นะคะ is this a pencil ใช้คำว่า this นะคะในตำแหน่งใกล้ และ pencil ก็คือถามเกี่ยวกับภาพ เพราะฉะนั้นภาพเป็นดินสอและคำถามก็จะเป็น pencil เช่นกัน เพราะฉะนั้นคำถามนี้หมายถึงนะคะ หมายถึง นี้คือดินสอใช่หรือไม่ อันนี้ภาพก็ดินสอ คำศัพท์ก็เป็น pencil เพราะฉะนั้นตรงกัน ถ้าตรงกันแสดงว่าใช่ รูปประโยคคำตอบก็จะตอบว่า yes it is นะคะ อันนี้คือกรณีที่ใช่และตรงกันนะคะ ส่วนกรณีที่ 2 นะคะเป็นครูปุ๊กให้ภาพเก้าอี้และชี้ตำแหน่งไกลนะคะ ตำแหน่งไกล และดูคำถามให้ดีนะคะครูปุ๊กถามว่า is that a table ใช้คำว่า that ในการระบุตำแหน่งว่าไกล ส่วนคำถามคำศัพท์นะคะ จากรูปเป็นเก้าอี้ต้องเป็นคำว่า chair ใช่ไหมลูก แต่ในประโยคคำถามเป็น table ก็คือโต๊ะ เพราะฉะนั้นคำถามนี้ก็จะหมายถึงว่า นั้นคือโต๊ะ ขออภัยค่ะ นั้นคือโต๊ะใช่หรือไม่ แต่ภาพเป็นเก้าอี้ เพราะฉะนั้นจะตอบ yes หรือ no คะ ก็ต้องเป็น no และ no อย่างไรนะคะ ประโยคคำตอบก็คือ no it is not เห็นไหมคะ no it is not นี่ก็คือในกรณีที่ถามตอบ yes no question นะคะ โดยการถามเพื่อความไม่แน่ใจนะคะว่าใช่หรือไม่ใช่ ถ้าใช่และตรงกันก็จะตอบว่า yes it is แต่ถ้าไม่ใช่และไม่ตรงกัน ประโยคคำตอบก็จะตอบว่า no it is not นะคะจำไว้ให้ดีนะคะเด็กๆ เดี๋ยวจะทำข้อสอบไม่ได้นะคะ และเรื่องสุดท้ายนะคะที่จะทวนก็คำศัพท์อีกเช่นกันค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเด็กๆจำคำศัพท์ไม่ได้นะคะคำศัพท์ในเรื่องนี้เด็กๆจะต้องทำในส่วนของคำตรงข้ามค่ะ ว่าคำศัพท์ไหนตรงข้ามกันกับคำไหนคำศัพท์ไหนสัมพันธ์กันกับคำไหนนะคะคำแรก big big ใหญ่คำที่สอง small small เล็ก big ก็ต้องคู่กับ small นะคะ ต่อไป fat fat อ้วน ก็คู่กับ thin thin ผอมหรือบางนะคะ long long ยาว long ยาวนะคะ ก็จะคู่กับ short short สั้นหรือเตี้ยนะคะ lo ขออภัยค่ะ old old เก่าหรือแก่ก็จะคู่กับ new new ใหม่นะคะ แล้วก็ hot hot ร้อน แล้วก็ cold cold หนาวหรือเย็นนะคะสำหรับเรื่องนี้คำตรงข้าม จริงๆแล้วมีคำศัพท์เยอะนะคะที่คุณครูจะต้องสอนนะคะ แต่ นะคะการเรียนออนไลน์ถ้าเยอะเกินไปเด็กๆก็จะจำไม่ได้ครูปุ๊กจึงยก คำตรงข้ามนะคะของคำศัพท์คำตรงข้ามมาเพียงแค่10ตัวเท่านั้นนะคะเด็กๆก็จะได้จำได้และก็ทำข้อสอบได้เพราะว่าระยะเวลาค่อนข้างน้อยในการจำนะคะถ้าเรียนปกตินะคะเด็กๆจะต้องได้รับคำศัพท์ในเรื่องของคำตรงข้ามนี้ค่อนข้างเยอะนะคะเพราะฉะนั้นเด็กๆไม่ต้องสงสัยนะคะว่าทำไมมีคำศัพท์อยู่เพียงแค่นี้เองจริงๆแล้วมีเยอะแต่ครูปุ๊กยกตัวอย่างมาสอนเพียงแค่10คำเพื่อให้นักเรียนนั้นได้จำนะคะกับช่วงระยะเวลาสั้นๆนี้ได้ง่ายขึ้นนะคะโอเคเดี๋ยวเราไปต่อในส่วนของคำศัพท์อีกหนึ่งส่วนค่ะ คำศัพท์นะคะในบทเรียนที่จะต้องสอบอันนี้นะคะก็จะมี classroom ห้องเรียน blackboard กระดานดำ window หน้าต่างนะคะ computer เครื่องคอมพิวเตอร์เด็กๆจำให้ดีนะมีอยู่ในข้อสอบด้วยนะ door ประตู นะคะเดี๋ยวไปต่ออีกอันหนึ่งค่ะ School bag กระเป๋านักเรียนดูให้ดีนะคะมีประกอบไปด้วยตัวอักษรอะไรบ้าง table โต๊ะ book หนังสือ chair เก้าอี้ pencil case กล่องดินสอและสุดท้ายนะคะ desk โต๊ะเรียนเด็กๆจำคำศัพท์ให้ดีนะคะคำศัพท์ค่อนข้างจำเยอะนิดนึงแต่ตั้งใจให้ดีคำศัพท์บางตัวมีพื้นฐานมาแล้วก็เด็กๆก็รู้นะคะก็รู้อยู่แล้วนะคะก็ดูในส่วนคำศัพท์ที่เพิ่มเติมเข้ามาโอเคค่ะสำหรับเนื้อหาที่ทวนในวันนี้นะคะก็จะเป็นวันสุดท้ายของการทบทวนนะคะเด็กๆตั้งใจดูคลิปของวันอังคารแล้วก็วันนี้คือวันศุกร์ให้ดีนะคะเด็กๆจะต้องนำไปใช้ในการทำข้อสอบกันโอเคค่ะ ขอให้เด็กๆโชคดีในการทำข้อสอบนะคะแล้วก็ทำออกมาให้ได้คะแนนเยอะๆนะคะวันนี้ครูปุ๊กขอฝากเนื้อหาทบทวนไว้เพียงเท่านี้นะคะแล้วก็ยังไงครูปุ๊กหวังว่า เราจะได้เปิดเทอมภาคเรียนที่2แล้วกลับมาพบมาเจอหน้ากันนะคะไม่ต้อง ได้ยินแต่เสียงกันแล้วเนาะโอเคค่ะสำหรับวันนี้บ๊ายบาย